ยี่สิบสาม ตุลาคม เมเจอร์พาทุกคนไปพบกับหนังแอคชั่น สอง อารมณ์ให้คุณเลือก
รับจบเต็มระบบกับการกลับมาในรอบ สิบ ปีของหนังลูกผู้ชายสุดเป้งในตำนานนะครับ ในวัยเป้งนักเลงขาสั้น สอง ก็มาดิวัยรุ่นซัดแม่งเลย กับภาพยนตร์ไทยภาคต่อที่จะพาคุณไปพบกับชีวิตของนักเรียนและนักเลง
เลยอยากจะตึงแม่งสักหน่อยวะ
Venom: The Last Dance มหาศึกอสูรอหังการ เมื่อคู่หูแอนตี้ฮีโร่ถึงคราวเข้าตาจน และต้องต่อสู้กับวายร้ายซิมบิโอตต่างดาวตัวฉกาจ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจครั้งสำคัญ และนำไปสู่การปิดม่านการต่อสู้ร่วมกันอันยาวนานของเอ็ดดี้และเวนอมในระบบ IMAX และ โฟร์ ดีเอ็กซ์
This world can't survive if you stay together.
MajorCineplex ยังมีสารพัดหนังเด็ดต้อนรับวันหยุดของทุกคน
อย่าลืมมาชมกันเยอะๆนะครับ